มื้อนี้มาแกงยอดมะพร้าว นี่ตำเครื่องแกง เครื่องแกงก็ตำทุกอย่างเหมือนเดิมที่เคยเฮ็ดนั่นแหละ มีมะเขือแห้งหอมบัว เกลือ แล้วกะปิเข้าไปนิดหนึ่ง อันนี้คือเครื่องแกง แต่ถ้าแกงส้มก็ใส่ผิวมะกรูด เปลือกมะกรูด ใส่กะปินิดหนึ่ง นี่ก็ต้นมะพร้าวยอดมะพร้าวอันนี้
ยกมาไหม
เขาเจ้าโบะมาแล้วซื้อนำเขาเจ้านี่ นี่เกมาซอยให้เป็นแว่นบางๆ นี่ยังแกงซอยส้นอ้อย นี่ซอยทิ่มก่อน มีดก็บ่อยากคม ซอยต้นเนี่ยสิ ซอยต้นแกง เฮ็ดหน้านิดหนึ่ง บ่คือเต้าเด้ ถ้าเต้านี่เฮ็ดหน้ามันนานเปื่อย แกงก็ใส่ลูกหมูนี่แหละ ตำแล้วก็คั่ว คั่วเครื่องหอม เอาน้ำใส่ น้ำฟดก็เอายอดมะพร้าวใส่ เมื่อยอดมะพร้าวเปื่อยก็จะเอาอันผักเน่านี่ใส่ แล้วก็จะมีผักฮาก ซึ่งผักฮากยังบ่ได้ไปเก็บเทื่อ เนี่ยใส่เกลือใส่แป้งนัวธรรมดาเนี่ย แกงยอดมะพร้าวใส่ลูกหมู แกงคั่ว ฝนจิตกฮอนแท้ฮอนว่าค่อยนี่ บุกสวนเผือกมา มื้ออื่นก็ดีขุดเผือกแล้วนี่
แหละ
นี่ก็สับซี้นหมู อีคั่วใส่อัน แกงคั่วใส่อันยอดมะพร้าวมัน ผ้ากันใหญ่แท้ใหญ่ว่ะ ผ้าน้อยก็บ่คมบ่เข้า
ไม่บังแสง
ດຽວເອົາໝໍ້ມາຂົ້ວເຄື່ອງກ່ອນ. โอ้ย ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า ลงตำแล้ว แล้วก็เอามาลงใส่น้ำมันຂົ້ວ. ມັນເປັນໝາກເຜັດແຫ້ງ ຂົ້ວແຫ້ງຫຼາຍໄຟກໍຊິໄໝ້ໝາກເຜັດ ຂົ້ວໝອກມັນໄດ້ທີ່ຊິ ແລ້ວເອົາຊີ້ນໃສ່ ຊີ້ນລົງຂົ້ວ. ຂົ້ວໃຫ້ຊີ້ນມັນຫັນຫອມ ແລ້ວກໍຈະເອົານ້ຳໃສ່ ຕົ້ມຈົນກວ່ານ້ຳເດືອດ. ຫອມລະ ໄອ້ນີ້ຈາງເລີຍ. ນ້ຳກິນແລ້ວ. ເອົານ້ຳເຕີມລົງໄປ. ນ້ຳເຕີມໄປ. ມີກະຖ້ານ້ຳເດືອດແລ້ວກໍຈະເອົາອັນยอดมะพร้าวที่เตรียมแช่น้ำไว้นี่ใส่ ถ้าเราซอยไว้เราบ่แช่น้ำมันจะแดง มันจะบ่ขาว ถ้าน้ำฟดก่อน มันค่อยเอาใส่ แกงยอดมะพร้าวอันนี้ก็คือสะคาน เป็นเขือไม้ชนิดหนึ่ง มันจะ แต่เวลาเฮามาต้มมันก็จะเปื่อย มันเผ็ดๆ หืนๆ นี่ คนเมืองเขาก็ฮู้อยู่ คนเหนือเขาจะค้านนั่นน่ะ แต่ขูดอันขนนอกมันออกก่อน มันขายมันก็หายากอยู่ มันมีอยู่ในประเทศลาว เท่านี้ก็ 5 บาทตัวนี้ โคบเดียวนี่ 5 บาทเลย แล้วก็มันทา มันจะเป็นเลือบเนี่ยสิแหละ ซี้น เพิ่นว่าฮ้องสะคานซี้น มันก็จะมีอันขาวๆ มันจะเปื่อย เฮากินก็เปื่อย ต้มเฮิ่งๆ มันหอม แล้วมันก็จะเผ็ดๆ มือหึ่นๆ ไปนี่ แต่คนลาวเขาจะกินจะผ่าแบบนี้แหละ แต่ถ้าคนเมืองคนนี้เพิ่นก็ซอยแว่นทางขวางตึมแนวหนึ่งนะ คนเมืองมันจะแว่นทางนี้นั่นละ แว่นตอนใหญ่ๆ นะ คนลาวเขากินแนวนี้ เพราะมันมีหลายก็เลยกินแนวนี้ ถ้ามันเคี่ยมก็แว่นตึมอันแนวหนึ่ง ใส่ล้าง แล้วก็ใส่หม้อไป หม้อก็ฟดแล้ว ใส่สะคานไป วิธีใส่สะคานก็ใส่ยอดมะพร้าวไป ยอดมะพร้าวมันจะหวานอยู่แล้ว เราจะใส่ก้อนขนอก้อนหนึ่งก็พอ น้ำมันจะหลายไว้ เพราะว่ายอดมะพร้าวมันนานเปื่อย มันกับสะคานนี่จะเปื่อยพร้อมกันเลย ก้อนขนอ ก้อนขนอใส่ไปหนึ่งก้อน นี่กัน นี่ก็คือผักที่เราจะใส่เวลาเราจะปดแล้วเราก็จะใส่อันนี้ก็คือ ผักเน่า หูกันอยู่ผักเน่าจะใส่เป็นอะไรอันนี้คือผักฮาก มันจะออกเหม็นๆนี่บางคนนี่ก็ว่าเหม็นเมาหัวอันนี้เป็นห้องผักฮาก ถ้าจะปดแล้วก็จะใส่ผักเน่ากับผักฮากนี่แหละ คนมักก็ว่าหอมบางคนก็ว่าเมาหัวเหม็นคนบ่มัก คาดบ่ได้ก็คือผักฮากเลยถ้าแกงอัน ยอดมะพร้าวผักฮากกับผักเน่า นี่มันก็จะเป็นเครือ ผักนี่ก็เป็นเครือ ผักเน่าก็เป็นเครือสะคานก็เป็นเครือ ยอดมะพร้าวนี่ก็เปื่อยละซีมของเราเปื่อยแล้ว ก็เอาอันผักฮากใส่ นี่คือใส่ขั้นตอนสุดท้าย ฮากใส่ผักเน่าใส่ผักเน่าที่เราบ่ต้องเด็ดเลยนะสิเรากำกินก้านมันกินที่ระเบิดระเบิด เสร็จ ซีมแล้วเมื่อกี้นะแซ่บแซ่บ มันหวานในแกงยอดมะพร้าวนะ ต้มน้ำจะพอแห้งมันเปื่อย ต้มมันเปื่อย อร่อยมากๆเลย ถ้าผักสุกมันก็ปดละ
มาละบักอาม
ซีมกันคือเปื่อยดีละ
ฮอนเด้อ
เปื่อยเปื่อย
อ่านบนเนาะ
เปื่อยแซ่บอดใจบ่ไหวแล้วนี่ถ้าเขาจิตมาสุ่มนี่อดใจบ่ไหวละ ซีมไหมคน
มันจะท่า
เอา ซีมไหมเอาเปื่อยเปื่อย
ยาวเลย มาหาน้ำหัวปักน้ำหัว
นั่นมันกะโลห้าน้ำหัวอยู่เอา ซีมแม่ฝีมือค่อยนี่อร่อย แซ่บ
แซ่บมาสมุนปลาบอนแซ่บหมดอ่ะ มาบุกจันทร์ยังยำเลย
บ่ได้ยำ
ยำไหม
เอา มันน่ะกินยาดองอยู่
เมื่อยไปหน้ามา ถกน้ำออกหน้า
เห็นมันนะมืดบ่ล่ะ กินยาดอง เอ้ยไปกินโบ๊กมันกัน ไปส่วนมาไปตัดหญ้ามะเฟือกเลย ต้องย่างคน กินแกลังแกแอวกินแกเมื่อย
กลมกล่อมมากลมกล่อม นี่เหมาะกับสะคานหนึ่งสะคานป่า สะคานเนี่ยมันอยู่ป่าเลยเข้ามามันจะเผ็ดเผ็ด เป็นสมุนไพร บำรุงกำลัง แซ่บ